เราจะให้น้องๆโหวตกันว่าใครชนะโหพ่อนี่แววชนะมาแล้วอ่ะ
อย่ากระชุดนอนนะ
นี่ครับสไตล์ลุยๆเหมาะกับสาวซิ่งและสาวซ่านะครับเคล็ดลับนะครับต้องทาแป้งก่อนนะครับ
ใช่เปปเปอร์มินไม่ได้เปลี่ยนชุดเฮ้ยไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาจับฉลากแต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์กันนะครับ
ทำแล้วหนนึงออกมาของแม่น่ารักมากของคุณพ่อก็มาได้แปลกมากนะมันเป็นดวงอ่ะมันเป็นดวงครั้งที่แล้วแม่เอาตุ๊กตามาเต็มโต๊ะเลย10ตัวให้เลือกแต่ครั้งนี้มา5พอค่ะ
นี่
เพราะว่าล้นโต๊ะนะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยคัดเลือก5คนที่รู้สึกว่าผมไม่ได้ยาวมากมายนี่เพราะเดี๋ยวพ่อทำแม่พังแม่อยากให้ใครก็ได้จับได้เปปเปอร์มินจะได้เปลี่ยนชุดสักที
พ่ออยากจะได้ผมสีดำคนนี้นะเบอร์3
น้องล็อกซี่คนนี้ก็แต่งตัวง่ายผมสั้น
จับฉลากกันเลยดีกว่าพอได้เบอร์อะไรเบอร์3เปล่าใช่ไหม
แม่อยากได้
เบอร์3เบอร์3เบอร์3 จริงด้วย
อุ้ยตกใจ
โหพ่อนี่แววชนะมาแล้วอ่ะ
แม่เบอร์อะไรอ่ะ1เบอร์2 ใครจ้าเบอร์2เฮ้ยน้องม่วงตัวเดิม
เบอร์ 2
ครั้งที่แล้วจับได้ชุดนี้น่ารักไหมล่ะ
พ่อเป็นล็อกซี่นะครับ
แคนดี้แชมป์เก่า
แชมป์เก่า
ครั้งที่แล้วคนนี้ชนะมานี่สาวๆพวกนี้
ใครไม่เกี่ยวก็ท้อยไป
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
<laughs> กติกาเป็นไงครับแม่ปูเป้
กติกานะคะแม่ก็จะมีฉลากเลข1ถึงเลข10อยู่ในนี้นะคะข้อแรกเราจะมาจับกันก่อนว่าคนไหนจะได้เสื้อตัวไหน นี่คือถาเสื้อซึ่งมี10เบอร์แม่แปะมาให้แล้ว
คือเดี๋ยวเราจับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการ present นะแล้ว present เนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้น้องๆโหวตกันว่าใครชนะ
โอ้ใช่ครั้งที่แล้วชุดของพ่อไปไปมาๆเหมือนขอทานจำได้ไหม
<laughs> ตอนแรกก็ต้องโป๊กันก่อนนะ
คุณพ่อกรุณาทาแป้งที่ตุ๊กตาก่อนนะคะคนนี้ของพ่อใส่ตุ้มหูหลายอันมากเลยอย่าทำของแม่หลุดนะ
ถอดยังไงถอดไม่เป็น <laughs>
ไม่ ต้องถอดโบก่อน
เพราะว่าถ้าเล่นข่าวหน้าเพราะแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วมาเล่นตุ๊กตาน่าจะเหมาะกว่านะฮะ
เอาไหม
<laughs> นี่
ทาแป้งที่ขาก่อนนะ
เคล็ดลับนะครับต้องทาแป้งก่อนนะครับ
ใช่ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยเปปเปอร์มินไม่ได้เปลี่ยนชุดเฮ้ยไม่ใช่ ให้ทาที่ขา
<laughs> เอาให้ทาที่ขาเหรอโถพ่อก็ดูว่าทาที่หน้า
ไว้ขาตุ๊กตาไว้
ทาตุ๊กตาโอ๊ยอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวจับได้จะถอดใส่เองไหมเสื้อเนี่ยฮะมา
ข้อแรกนี่จับเสื้อก่อนนะครับนี่
ใครจับก่อนจะพร้อมกันแหละ
จับพร้อมกัน
1 2 3แม่ได้แล้วเบอร์3
เบอร์7
เบอร์3ของแม่เบอร์7 อ่ะพ่อไปเบอร์ 7โอ
ค้นเบอร์ 7 เบอร์7 โอ้เป็นสไตล์
้ ว้าย
ของพ่อนี่เป็นสไตล์เรียบหรูนะครับง่ายๆนะครับไปไหนก็ได้นะครับเสื้อตัวนี้
ของแม่อยากง่ายยิ่งกว่าอยากกระชุดนอนนะ
โอ
โอ้
้
ของแม่นี่เสื้ออยู่บ้านเลยอะเราจะมาชนะเหมือนครั้งที่แล้วได้ไหมเนี่ยของพ่อยังดูมีไปเที่ยวได้นะแขนกงแขนกุดและดอกไม้ของแม่นี่ดูอยู่บ้านมากเลย
เสื้อแขนกุดนะครับมีดอกไม้สีน้ำตาลสวยหรูอยู่ตรงกลางหน้าอกนะครับเหมาะกับสาวสไตล์เท่แบบร็อกซี่เลยทีเดียวนะครับ
ของแม่นะคะออกแนวหวานๆและดูแค่เสื้อเนี่ยดูจะเป็นหน้าหนาวหนาวหน่อยนะดูเป็นสเวตเตอร์นะคะ
ชิ้นต่อไปเลยดีกว่า
กางเกงค่ะ
กางเกง
จับ ยังไงก็ได้ขอให้เข้ากับข้างบนเบอร์ 9 ว้าย้
เบอร์ 5โอ พ่อ มาแบบว่านี่ครับสไตล์ลุยๆเหมาะกับสาวซิ่งและสาวซ่านะครับนี่
อุ้ยของแม่ก็มาเรียบร้อยอ่ะ
ไม่หลุดธีมไม่หลุดธีม
อุ้ยของแม่ก็ใช่อยู่นะกระโปรงกับเสื้อเข้ากันได้เลยอ่ะเสื้อเรียบร้อยกระโปรงก็เรียบร้อยครั้งที่แล้วน้องคนนี้ก็เรียบร้อยนะคะชุดที่ใส่ออกมา
อันนี้ก็เหมาะนะ เหมาะแต่งตัวเหมือนจะไปเดินสยามอย่างเงี้ย
ว้ารู้เหรอเขาเดินเขาใส่ยังไงสยามสมัยเนี้ย
แฟชั่นตุ๊กตาบลายธ์นะครับติดตูดนะครับดึงไม่ขึ้น
นี่ปลดกระดุมข้างหน้ายัง
ปลดแล้วสิล็อกซี่ติดตูด
ใจเย็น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 เดี๋ยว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 เอ้าหูตายล็อกซี่เหมือนจะอ้วนขึ้นน่ะ
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
โอ้ปิดเทอมไงปิดเทอมอุ้ยงงอ่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทำไม ตุ๊กตามันอ้วนขึ้นได้ยังไง
ใส่ไม่ได้
ซิปแตก
เอาไงอ่ะจับใหม่
แนวชุดเนี่ยใช้ได้แต่ใส่ไม่ได้
จะบอกว่า
เป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของล็อกซี่ยังไงเนี่ย
เห็นไหมมันเป็นดวงว่าใครจะชนะใครจะแพ้ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นดีไซน์ เปิดเป้า
ถือว่าดวงพ่อมาเท่านี้นะครับทำบุญมาเท่านี้ เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้พ่อก็เห็นนะคนแต่งตัวกันแบบนี้
ไปเห็นมาจากไหนของแม่นะคะนี่แนวเรียบร้อยเสื้อกระโปรงเข้ากันหุ่นยังดีไม่อ้วนไม่อ้วนนะชิ้นต่อไปนะคะเป็นหมวกแล้วกัน
ของพ่อนี่ออกแนวเดินจตุจักรแล้วนะครับตอนนี้ คือสวน
เดี๋ยวต้องเอา
คือเดินสยามมันเย็นไงเดินจตุจักรมันร้อนเปิดระบายอากาศหน่อย
เดี๋ยวต้องเอาหมวกมาปิดหรือเปล่ามันมีบางอันเอามาปิดได้นะอ่ะ2 3
หมวกนะครับ เบอร์ 1
ของแม่เบอร์ 4
ถ้ากางเกงแบบนี้แล้วหมวกพ่อเอาไว้ใส่คลุมหน้ามากกว่านะ
เอาไปเบอร์ 1 เบอร์ 1
โอ้โห หนาวมาเลยหมวก
เนี่ยถ้าได้อันเนี้ยเอามาพันได้นะมาพันเอวได้อะเห็นไหมมันก็เป็นดวงอะ
โอ้ อ อกอ่าวออกทะเลแล้วนะครับตอนนี้
แต่งตัวเหมือนคนแต่งให้อะ อยากได้อันนี้น่ารักมากเลยสติชอะโอ้เบอร์ 4หนาวพอกันนะเป็นเสือ
แม่ถ้ากางเกงไม่ระบายอากาศนี่ก็ยังพอดูได้
นี่เขาติดแปกใต้คางนี่เขาจะได้เน้นใบหน้าให้มันกลมโก้ยน่ารัก
อ๋อ โอ้โห โอ้โหของแม่พอมา3ชิ้นนี่ของแม่กินถ่ายแล้วของพ่อนี่เหมือนขอทานมายังไงไม่รู้
อีกแล้วว่า ตามครั้งที่แล้วมาติดแค่นี้ดูล็อกซี่นะสงสารมาก ข้อสุดท้ายรองเท้าค่ะ
ของพ่อไม่หวังอะไรแล้วแหละ
เดินเท้าเปล่ากันได้นะ เดี๋ยวแถมกะลาอันหนึ่ง 1 2 3
เบอร์6
ของแม่เบอร์3 6 6 นี่6โอ
1 2 3 4 5 6 อ๋อเป็นรองเท้าส้นคอนโดนะครับ
้ ย ทำลายร่างกายแม่เบอร์3อะ
โอ้โห
เป็นไงอะรองเท้าบูทหัวใจฟรุ้งฟริ้งอะ
โอ้โห
เฮ้ยแคนดี้นางมีดวงทางนี้นะ ดวงเราคงส่งเสริมกันมาดีอะ
เพราะว่าตัวล็อกซี่ก็มีดวงดีนะครับมันผิดที่พ่อเองนะครับทำบุญมาน้อย
จริงๆถ้าไม่ได้กางเกงตัวนี้ทุกอย่างก็จะโอเคเสื้อตัวเนี้ยมัน
เสื้อไปทางกางเกงไปทางนะครับหัวไปทางนะครับขาไปอีกทางนึงนะครับ
จริงๆเสื้อมันค่อนข้างจะเข้ากับได้ข้างล่างได้แทบทุกอันนะแต่โยนไปจับได้กางเกง
แต่รองเท้ากับสีหมวกนี้เข้ากันนะครับนี่นะฮะมันพลาดที่กางเกงตัวเดียว
พอสิ มีกางเกงในอยู่ปะ
แต่พ่อรู้น้องๆหลายคนชอบสไตล์นี้นะครับโหวตให้พ่อด้วยนะครับไม่ร้อนนะครับเดินจตุจักรนะครับนี่
เปิดเต้า นี่ล็อกซี่เธอเป็นไรอะ
อย่าถามฉันอย่างนั้นสิฉันยังไม่รู้เลยฉันเป็นอะไร
นี่เธอจะไปปล้นธนาคารหรือเปล่าวะล็อกซี่ หนวดเขาเคลิ้มมาเชียวคืออะไร แล้วเธอรู้ตัวป่ะไม่รู้สึกเย็นๆบ้างเหรอฮะ
เธอว่าอากาศวันนี้มันเป็นยังไงล่ะ
ก็คงจะหนาวเธอดูฉันแต่งตัวสิฉันก็แต่งตัวถูกอยู่นะ
ฉันก็หนาวหนาวหัวนะแต่ข้างล่างฉันรู้สึกเย็นๆว่าวิวว่าวิวยังไงไม่รู้เอ๊ะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะหมอเรียกกินยาแล้วนะจ๊ะ
นี่ชุดของพ่อนะครับครบชุดแล้วนะครับมาจากห้องเสื้ออย่าตามมาโดเซ่ของฝรั่งเศส <laughs> หมวกนี่สัมผัสอากาศหนาวนี่โอเคมากเลยนะครับอบอุ่นนะครับอบอุ่นมาถึงคางและถึงคอนะครับเสื้อนี่สไตล์ลำลองนะครับใส่ไปไหนก็ได้นะครับมีลายดอกอยู่ตรงนี้กางเกงเปิดโล่งนะครับเปิดมีความเปิดเผยนะครับเป็นกันเองนะครับไม่มีอะไรปิดบังนะครับและก็รองเท้าที่เข้ากับหมวกใครชอบสไตล์นี้กดโหวตเลยครับ
ของแม่นะคะมาจากห้องเสื้อมาดามปูเป้นะคะนี่หมวกเป็นลายเสือดาวเห็นไหมอากาศหนาวๆเรียบหรูนะคะแล้วก็เสื้อก็ยังเป็นสเวตเตอร์สีเหลืองเข้ากับหมวกนะในโทนเดียวกันออกเหลืองๆนะคะกระโปรงก็ในเมื่อหมวกเราฉูดฉาดแล้วเสื้อเราก็สดใสกระโปรงก็เลยแบบเรียบๆนิดนึงเพื่อความที่หมวกกับเสื้อจะได้โดดเด่นนะแล้วเราก็ปิดท้ายด้วยรองเท้าบูทลายหัวใจฟรุ้งฟริ้งนะคะสีเข้ากับผมของน้องแคนดี้เลยเดินไปไหนก็ไม่อายใครอบอุ่นด้วย น้องๆที่ชอบสไตล์นี้ก็โหวตเลยนะคะ
โหวตกันเข้ามานะครับว่าชอบของพ่อหรือชอบของแม่
แคนดี้สวยทุกครั้งเลยอ่ะ สงสารล็อกซี่อย่าลืมโหวตกันนะคะแล้วถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะถ้าอยากให้มาเล่นกันอย่างนี้อีกนะคะก็คอมเมนต์บอกไปได้เลยนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ